ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับทุกคน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่โดดเด่นที่สุดในยุคปัจจุบัน Agusta A-129 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นมากกว่าแค่เครื่องจักร มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการรบทางอากาศสมัยใหม่ และรุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมการอัปเกรดครั้งใหญ่ในทุกมิติ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่คลั่งไคล้อากาศยาน หรือแค่สงสัยว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีดีอย่างไร บอกเลยว่าวันนี้ห้ามพลาดครับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Agusta A-129 ยังคงเอกลักษณ์ของตัวลำที่เพรียวบาง ดุดันเหมาะกับการเคลื่อนไหวเร็วในสนามรบ รุ่นปี 2025 ถูกออกแบบให้ลู่ลมมากขึ้นตัวเครื่องใช้วัสดุคอมโพสิตแบบใหม่ซึ่งช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ผิวภายนอกใช้สีดำด้านพร้อมเคลือบสารดูดกลืนคลื่นเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นบนเรดาร์ของศัตรู ชุดเครื่องยนต์คู่ยังคงอยู่เช่นเดิม แต่ได้มีการปรับปรุงฝาครอบและระบบระบายไอเสีย เพื่อลดการแผ่รังสีความร้อน ซึ่งช่วยป้องกันการถูกติดตามจากขีปนาวุธอินฟราเรด เมื่อมองไปยังโรเตอร์หลักจะเห็นว่ามีการใช้ใบพัดคาร์บอนไฟเบอร์ชนิดพิเศษที่แข็งแรงแต่เบากว่าเดิม ส่งผลให้เครื่องสามารถตอบสนองการควบคุมได้ไวขึ้น และบินได้คล่องตัวขึ้นปีกข้างของตัวลำที่ใช้ติดอาวุธมีการปรับปรุงรูปทรงเล็กน้อย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอากาศพลศาสตร์ และรองรับอาวุธได้หลากหลายมากขึ้น ขาลงจอดก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้สามารถพับเก็บได้ในรุ่นต่อสู้โดยเฉพาะ ช่วยลดแรงต้านลมระหว่างบินด้วยความเร็วสูง มาดูกันที่สมรรถนะของเครื่องครับ เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ฟอร์คู่ LHTECT 800 ที่ปรับปรุงใหม่นี้ให้แรงม้ามากกว่า 1,300 แรงม้าต่อเครื่องทำให้สามารถบินได้ด้วยความเร็วลอยตัวกว่า 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเร่งได้ถึงเกือบ 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุดเด่นไม่ใช่แค่ความเร็วครับ แต่คือความคล่องตัวสามารถลอยนิ่งอยู่กลางอากาศได้อย่างมั่นคงบินระดับต่ำใกล้พื้นดินได้ และเลี้ยวได้อย่างเฉียบคมระบบควบคุมการบินใช้เทคโนโลยี Fly by Wire รุ่นใหม่ล่าสุดทำให้การควบคุมลื่นไหลและตอบสนองแม่นยำในทุกสถานการณ์ เรื่องอาวุธบอกเลยว่าไม่เป็นรองใคร A-129 ปี 2025 สามารถติดตั้งมิสไซล์เฮลไฟร์สำหรับทำลายรถถัง จรวดนำวิถี หรือแม้กระทั่งมิสไซล์สติงเกอร์สำหรับการสู้รบทางอากาศปืนกลขนาด 20 มิลลิเมตร แบบหมุน 3 ลำกล้องติดไว้ใต้ลำตัวด้านหน้า รองรับภารกิจทั้งโจมตีเป้าหมายภาคพื้นและสนับสนุนทางอากาศ ระบบตรวจจับเป้าหมายมีทั้งอินฟราเรด เลเซอร์และ FLIR รุ่นความละเอียดสูงซึ่งเชื่อมต่อกับหมวกนักบินแบบพิเศษที่สามารถเล็งเป้าได้เพียงแค่หันศีรษะไปทางเป้าหมายนั้น ภายในห้องนักบินมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เช่นกัน จากเดิมที่เป็นมาตรวัดอนาล็อกตอนนี้เปลี่ยนเป็นจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมจอสัมผัสมัลติฟังก์ชันมีระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลทางยุทธวิธี รองรับการมองกลางคืน และมีระบบสำรองทุกระบบเพื่อความปลอดภัย นักบินและพลยิงนั่งในตำแหน่งแบบแทนดำ เรียงหน้าหลัง พร้อมเกราะป้องกันและที่